โจรลักของคนบ้านน้ำท่วม มันก็โจรแถวนั้นแหละครับ มันจริงๆเลย ไอ้พวกนี้ ชาวบ้านก็ตะโกนมึงโจรใช่ไหมแน่มันยังนั่นอีกนะชาวบ้านเขาไม่มีอะไร แล้วเดี๋ยวนี้กล้องมันเยอะไงถ้าเป็นเมื่อก่อน แถวบ้านผมนึงมึงก็โดนฉมวกพุ่งนะครับ ไอ้ไอ้พวก ไปลักของเขาในขณะที่เขา ลำบากนี่มันต้องตีให้จมน้ำไปเลยนะครับ นะฮะ มันไม่ไหวอะ มันยังจะไปทำเขาอีก มันไม่เข้าท่าเลยเอออีกอันหนึ่งนะถ้ามีไฟฟ้านะ ถ้ามีคนเห็นนะ ไอ้พวก ขโมยเนี่ยนะ เอาไอ้นั่นนะ ไอ้ไอ้แบตเตอรี่ที่ไฟสองร้อยยี่สิบอะที่เขาใช้ช็อตปลาน่ะ จิ้มไปเลยครับ จิ้มปั๊บ